ได้ดู ได้ดู มันเป็นไหม มันขนาดนี้มันเกลี้ยงไหม
ช่องป้าจำลองสหายลุงพล
เกลี้ยงไหม เกลี้ยงไหมเนี่ย
โอ้โห ตาถา หัวล้าน ดำก็เท่ากูเด้อ โอ้โห อีเวเอ้ย
เช้ามานำทางสี่ห้าครั้งก็ยังไม่ถึง น้ำหมด
เออ
คอแห้ง
ไม่เอาน้ำไปเยอะๆ มันแดดมันร้อนเนาะวันนี้เนาะ
ใช่ นึกว่าแดดให้เขาตากชิ้นแห้ง ชิ้นแดด
โธ่ เวลาค่อยไปถอนหญ้ายาแดดเด้ ค่อยคือบ่เห็นจม
อ้าว ต่อไปก็ไม่ต้องไปกลางวัน
ทำไม
ไต้เบ็ดไปกลางคืน
ไปโลดเจ้าผู้เดียวนะกลางคืนเวลานอน แล้วก็ไลฟ์สดก็อันทำคลิปก็บ่ได้กลางเว็น
ไม่ต้องนอนกลางเว็นนอน
กลางคืน เอ้า แล้วกลางเว็นจะทำเงินได้ไง ทำคลิปไลฟ์สดไม่ได้ อย่ามาพูด
ไลฟ์อยู่ที่นานี่แหละ
กลางคืนเขามองไม่เห็นหุ่ง
มองไม่เห็นหุ่งก็ใช้เบ็ดเยิงเอา
ไม่เห็นหุ่งเฮานี่
ใช้สปอตไลท์เลยส่อง <laughs> สว่าง
ต่อไปซื้อเบ็ด
เออ
เสียบให้มันสว่าง
มันไม่เห็นวิวกว้างเนาะ
มันก็ไม่เห็นแล้วกลางคืน
มันเท่ามั้งตัวนี้
เอาเลย ล้างออกดี
ๆ มันเท่ามันไม่อร่อยหรอก เห็ดอันนี้น่ะมันไม่อร่อย
ไม่ พรุ่งนี้จะแกงลงวัดไง พักไปกับอาดอนนี่ อาดอนไม่ยังนะ เพลอ
แต่แกงแล้วก็ไม่ได้กินพอคำเยอะนะครับ
ยังก็เพชร เพชรยังมักเพชร
ชิมน้ำดูแล้ว ยายบอกว่ามันไม่แซ่บ ไม่อร่อย จริงของมัน
โอ้ อีนายซักเอามาให้บ่ อีนายซักบ่เอามาให้ โอ้
แล้วทางมันเข้าทางโน้นมันเข้า
ก็มานี่ก็ได้ทางน่ะ
ใช่ไหม
นี่ ขับเข้ามานี่ นั่นเฮือน เฮือนปู่ชาญก็ซอยนั่นแหละ ซอยนี่แหละนะ เฮือนเขาสุดท้ายนั่นนะ ติดทาง
อ๋อ
เห็ดก็มันอยากออกอยู่ แต่ว่ามันแห้งขี้ดินเนาะ มันเด่นชัย
แห้งดีมันน้ำอยู่ นกป่าก็รกเนาะ มองไม่ค่อยเห็น
แสดงว่าพวกป่าไม้นะปลูกหวายนี่เนาะ
เออ แม่น
วันนั้นได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าแอะแอะ นึกว่าเขาตัดอะไร มันน่าจะรถไปทิ้งไว้แถวนั้นน่ะ แต่ริมสวนยาง พอปีกาเนี่ยเขาก็มาปลูก
รถเขาบ่
ไม่ตอนนั้นน่ะเขาน่าจะเอารถมาทิ้งแต่นั้น
แกงช่างวะ
เขามีปลาร้าตัวขายไหมแถวนี้
ทำไมอ่ะ
ปลาร้าตัวใหญ่ๆ
อยู่ในเมืองมี
ในเมืองอะที่บ้านแถวนี้แหม
ไม่มีแถวนี้มีที่ไหนล่ะ
เขาว่าแต่
เขาก็ไปซื้อที่เมืองเนาะ
เขามี
เก่าก็มีแต่ปักบัตรนั่นแหล้วมันครับมันไปซื้อเขามา
ว่าแต่เขามีมาขาย
ที่เขาสั่งซื้อน่ะ ปลาร้าตัวมันจะส่งไปเป็น
อืม
โลเป็นขีด
แต่เขตบ้านนะเขารับมาขาย เป็นรับมา ตามร้านค้านะตาม
ตัวใหญ่ๆเขามี
มาพระสโตขาวๆมนๆนะคะนะอีปลาส้มมาละ นะปลาส้ม มันมาแล้วนะ คุณเด่นใจนะปลาส้มเห็นไหม
มันก็เข้า
ปลาส้มมาเนี่ยมา
มันก็เข้าคือ
โอ้นั่นๆทำไมด้วย อุ้ยทำไมมันอ้วนจังวะ
ได้
ปลาส้มนี่ทำไมอ้วน
เป็นดารานะปลาส้มเนี่ย
เออ และอ้วนจังแม่นท้องแล้วบ่เนี่ย เด้อมึงมีลูกกี่คอกเลยอีปลาส้ม
ได้หลายได้ลูกมัน
ฮะ โอ้ตายยากเลยมาบนละ
หมู หมูกับ นั่นเด้
อันบักดำไง
หกตัวนะ
หกตัว
เออได้ลูกห้าตัวหกตัว
อีปลาส้มมึงมาที่หน่อยมึงไม่มานั่นเนาะ โอ้โห อ้วนบึก ท้องแน่เลย ใช่ไหมแกท้องไหมเนี่ย
ยังไม่ถึงเดือน12เลย
โอ้ยอะไร
ว่าหมามัน
ผสมพันธุ์แล้ว ผสมพันธุ์ผสมพันธุ์ผสมพันธุ์
มันถึงเดือน 12นู่น
มันนั่นกันเลยเด้อทุกวันนี้นะเห็นอยู่
ผสมพันธุ์ผสมพันธุ์ผสมพันธุ์
เสียง เซียวเซียวอยู่
เดินเดิน งานมันรู้จักใช่ไหม
ดมมันนั่งเลยเนี่ย รอดมมันขึ้น
ก็อยากดมอ่ะอยากดมอยากดมอยากดม
มันดมมาขึ้น
นี่ประดม
ขึ้นเบิ่ง
ไปไหนบัดเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว ได้ล้างช่องเทื่อพุ่นบ่ตาถา เทื่อเดียว ฮะ ตำรวจแทงไผตายจี ตำรวจแทงไผตายวะ เอ้ได้ปลากระบอกมาให้กินเนาะ มื้ออื่นกินแกงเห็ดเด้อ ได้ยินบ่ ตะวัน แกงเห็ดนี่ค่อยสิพากอาดอนไป แกงเห็ดมื้ออื่น แน่ค่อยหามลงมานี่ อีหยัง เอานี่เด้ มาเบิ่งมานี่
เลยจะคู่กินบ่เด้อ เจ้าจังได้กินนะ
เห็ดหน้ามองนั่นแหละ อีหยังมาเบิ่ง เดี๋ยวหาว่าค่อยขี้คุย
เข้าไปเมื่อเช้านี้ เขาเว้นมันไปจะเกินแดด
ค่อยสิพากอาดอนขึ้นมื้ออื่นนะ
เออ มันเลาะไปแถวนี้ มันหกเลย
ที่ อิหยัง เห็ดไข่ เห็ดไข่นี่สองอันจีตำกิน
โอ้
ได้หม้อน้อยนึงพอดีขึ้นวัดเลย เบิดเลย เจ้าอยู่ในวัดเหรอวะ
เอา ไอมาทำไม อะไรไหม
อย่าว่าได้เอาโควิดมาติด
โอ้ย ก็นึกว่าได้หลาย
เอามันถมออกเนาะ
ค่อยว่าอยู่ เหลือจะคู่กินเด้อ เจ้าจึงได้กิน
เจ้าอยู่ในวัดอยู่เลยวะ
กินเลย กินเลย จะคู่เขามันบ่อยากกิน เขากินเห็ดกอ เป็นจำ
เออ
เห็ดกอหนาๆ แม่
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
เห็ดก้อนน่ะมัน เห็ดก้อนน่ะมันหวาน
ครับ
มันหวานในตีนมันนั่นล่ะ
เยอะ
บอกกินเองแล้ว คำหาสิตั้งใจเอาลงวัดแล้วผัดกินเลย กินเลย
โอ้ย นี่ก็เยอะ
เนาะอาดอน
กินไม่หมด
อาดอน
เนาะ
เขาตั้งใจเอาลงวัดผัดกินเลย กินเลย
เห็ดกอมันยังเหลือไว้ผมกินได้ อาจารย์มันยังบ่ทันยังเหลือให้ผมกินอยู่ เห็ดกอ
โยมไม่อยากแล้ว
โยมอยากกินอะไร
โยมไม่อยากแล้ว เห็ดนั่น มันไม่มีเลือด
ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ ก็จบคลิปแค่นี้ค่ะ อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย thank you.